สวัสดีครับผมนิติวัฒน์ธีรนันทกุลจากเรื่องเล่าชาวประมงวันนี้ผมมีพิธีกรรับเชิญคือคุณ
สวัสดีครับ ผมคเชนสุขเกษมครับ เลขาธิการสมาคมการประมงจังหวัดตราดครับ
แล้วก็เรามีแขกรับเชิญคนสำคัญครับ
สวัสดีครับผมวิชาญศิริชัยเอกวัฒน์ครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของประมงนอกน่านน้ำไทยนะครับซึ่งสร้างมูลค่า ทางเศรษฐกิจการประมงอย่างมหาศาลใน หลายปีที่ผ่านมาแต่วันนี้เราเห็นภาพรอบๆตัวเราแล้วรู้สึกเศร้าใจครับ อยากให้พี่วิชาญได้เล่า ถึง ก่อนที่จะมีพรก.ประมง 2558 นะครับว่าชีวิต หรือ การดำเนินธุรกิจนะในประมงนอกน่านน้ำเราเนี่ยมีรูปแบบยังไงบ้างครับ
ประมงนอกน่านน้ำเนี่ยมากันยังไง
ครับ
นะครับก็คือในสมัยก่อนเนี่ยนะเราหลังจากเราเอาเครื่องมืออวนลากเข้ามาใช้ในประเทศไทยเมื่อปี 03 แล้วเนี่ย นะครับมันก็มีการพัฒนาการค่อนข้างเร็วนะครับมีการเพิ่ม จำนวนเรือเพิ่มขนาดเรืออะไรต่างๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งแล้วเราได้ใช้ทรัพยากรในบ้านเราเนี่ยไปมากพอสมควรนะฮะเราก็เห็นว่าเอ๊ะมันทำท่าจะต้องแย่งกัน
ครับ
นะฮะเราก็เริ่มออกหาทางออกไปข้างนอกนะครับก็ไปประเทศเพื่อนบ้านสมัยก่อนมีกฎหมายทะเลก็บอกว่า 12 ไมล์
ครับ ผม ครับผมขอถามนิดหนึ่งครับเมื่อกี้พี่วิชาญบอกว่าปี 03 นี่คือ 2003 หรือ
2503
2503 โอ้นานมากครับ
ครับ ซึ่งเอาเครื่องมืออวนลากจากเยอรมันเข้ามา
จากเยอรมันเข้ามาครับครับ
ครับก็หลังจากทดลองใช้แล้วประสบผลสำเร็จต่างๆก็มีการขยายกองเรือ
ครับ
นะฮะขยายขนาดเรือต่างๆแล้วพอถึงจุดหนึ่งก็มีการใช้ทรัพยากรในน่านน้ำเราค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะฮะก็มีคนกลุ่มหนึ่งก็อยากจะออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็เริ่มออกไปจับปลาสมัยก่อนนี้กฎหมายทะเลบอก12ไมล์
ครับ ครับ
คือทุกประเทศมีอาณาเขตแค่12ไมล์
อ๋อ
ก็ไปกันนะก็รอบๆบ้านใกล้ๆกับเขมรเวียดนาม
ครับ
มาเลเซียอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปถึงจุดหนึ่งแล้วปรากฏว่า
ครับ
พอหลังจากปี 2016 เนี่ยก็เริ่มมีการเขาเรียกประกาศเขตไหล่ทวีปก่อน
13 ปีหลังจากนั้น
เขตไหล่ทวีปนะฮะไหล่ทวีป
ครับ
ก็ให้สิทธิ์ประกาศได้ถึง200ไมล์เหมือนกัน
ครับ
นะพอมีการประกาศไหล่ทวีปไอ้พวกหลายประเทศก็เริ่มไล่จับเรือ นะครับเรือประมงเราก็ถูกจับกันไปเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งแล้ว
ครับ
ก็ปี 2019 นะฮะก็มีบริษัท Thailand Marine Product นะซึ่งอยู่กรุงเทพเนี่ยก็ ตั้งขึ้นมาแล้วก็ไปเจรจากับประเทศอินเดียได้สัมปทานอินเดียมา
ก็คือว่า
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยในการประมงนอกน่านน้ำไทย
ก่อนปีพ.ศ. 2519 เนี่ยเราออกไปทำประมงนอกน่านน้ำไทยเป็นเพราะ เรามีเขตไมล์ทะเลแค่12ไมล์
ครับคือที่เหลือเป็นทะเลหลวง
ครับแต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้อยู่เป็นสมาชิกของอนุสัญญาภาคีกฎหมายทะเลใช่ไหมครับ
เราเป็นอนุสัญญา กฎหมายทะเล1958ครับ
1958
1958มีอยู่4ฉบับ
อ๋อ
นะฮะแยกกันตอนนี้พอหลังจาก58แล้วเนี่ยเขาจับมารวมเป็นฉบับเดียว 1982แล้วก็มีการขยายเพิ่มเข้าไปมีเรื่องเขตเศรษฐกิจจำเพาะเข้าไป
อ๋อ แล้ว ก็เท่ากับว่าในปี 2516
ครับ
นะเวลานั้นที่ออกไปทำประมงเกินกว่า12ไมล์ทะเล เราก็อยู่
ถือว่าเป็นทะเลหลวงครับ
ถือเป็นทะเลหลวงแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เรากระทำความผิดอะไรต่างๆเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยก็เพราะว่าเรายังไม่มีกฎเกณฑ์ยังไม่มีกฎหมาย
ฮะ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  ครับ คือตอนนั้นถือว่าเราทำผิดไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นทะเลหลวงมันเป็นมันใครมีสิทธิ์ใช้ ก็ใครใช้ก็ใช้ว่างั้นเถอะ
นะครับก็ยังไม่มีข้อตกลงยังมีข้อตกลงนะในเรื่องขององค์กรระหว่างประเทศครับ
น่ายังไม่มีข้อตกลง นะครับ ครับอันนี้เพียงแต่ว่าพอ1982ประกาศปุ๊บเนี่ยนะเขตเศรษฐกิจมีเขตใหม่เรื่องเขตเศรษฐกิจเฉพาะ
ครับ
ก็ทุกประเทศขยาย200ไมล์
ครับ
นะฮะพอ200ไมล์ปั๊บเนี่ยมันก็เกิดปัญหาว่าตอนนี้มันก็เริ่ม
พื้นที่ทับซ้อน
ทะเลหลวงมาหายไป
ครับ
อันดับแรกทะเลหลวงในอ่าวไทยนี่ไม่มีละ
ครับ
มันต้องออกไปนู่นละเลยฟิลิปปินส์ออกไปทะเลจีนใต้นู่น
ครับ
นะครับแล้วก็ทางฝั่งอันดามันก็จะมีอยู่หน่อยนึง ใต้ภูเก็ตใต้ไอ้ทางด้านนู้นลงไปมันก็จะเป็นทะเลหลวงแต่มันอยู่ไกลมาก
ครับ
นะครับแล้วน้ำลึก
ครับ
งั้นก็มันก็เลยเป็นเหตุว่าโอเคเราก็ต้องไปหา ประเทศ ไอ้เขาเรียกอะไรคู่สัญญา
ครับรัฐชายฝั่งอื่น
นะไปเจรจากับรัฐชายฝั่งอื่นนะครับก็มีอินเดียปี 19เนี่ยเป็นครั้งแรกที่มีการทำสัญญาทำประมงกับต่างประเทศอย่างเป็นทางการ
ครับ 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 ครับใน
โดยภาคเอกชนมีอย่างเดียวคือตอนก่อนเราจะไปเนี่ยเนื่องจากว่าบริษัท ITMPC แต่ Thailand Marine Product ซึ่งเพิ่งตั้งขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่รู้จักเป็นใครมาจากไหน แล้วอยู่ดีๆก็มาชวนเราบอกให้ไปทำประมงอินเดียไปทำเอาเรือไปทำประมงด้วย
ครับอาจารย์อย่างนั้นเท่ากับว่าภาคเอกชนเราไปบุกเบิกในการทำประมงนอกน่านน้ำเองทั้งหมด
ใช่ ครับ ครับ
ไม่ได้ภาครัฐไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือใด
ครับในจุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่ก็เราก็ไม่รู้จักเราก็ไปหาอธิบดีกรมประมงสมัยนั้นคือนาวาโทสว่างเจริญผล
ๆครับ
ครับ
ใช่ไหมนาวาโทสว่างเจริญผลก็ไปถามท่านว่าเอ้เนี่ยมีคนบริษัทเนี้ยมาชวนไปทำประมงนอกน่านน้ำเนี่ยจะไปดีไม่ดี
อืม
เขาบอกผมก็ไม่รู้จัก นะบริษัทเนี้ยนะก็แล้วแต่คุณแล้วกัน นะครับ
<laughs> ความเข้มแข็งของ คนไทยที่จะทำประมงนอกน่านน้ำในขณะนั้น
ครับ
นะครับบุกเบิกก่อนภาครัฐ
ฮะ
นะครับแล้วก็
ก็ตกลงกันไป3 ราย
ครับ
มีเรือสมุทรสาครไปด้วยกัน3 ราย
เป็นมายังไงมันถึงมีภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้องครับอาจารย์
คือหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันก็มีรัฐบาลไอ้บังคลาเทศติดต่อมา
เริ่มจากบังกลาเทศครับ
บังคลาเทศนะฮะหลังจากนั้นปี22รัฐบาลก็ไปเจรจาก็เป็นฉบับเดียวนะฮะในเวลาทั้งหมดที่ทำประมงนอกน่านน้ำเนี่ย มีภายใต้สัญญารัฐต่อรัฐเนี่ยนะครับมีไทยบังคลาเทศซึ่งทำอยู่ปีเดียวหลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลย ประเด็นก็คือว่าโดยหลักการแล้วการทำประมงทั้งหมดเนี่ยมันควรจะอยู่ในกรอบของรัฐ
ครับ
ฉะนั้นเราเองเราก็พยายามจะดึงรัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง นะฮะจะไปไหนเราก็โอเคพยายามจะชวนรัฐไปด้วย
ครับ
นะฮะเพราะว่าเวลาเราไปเจรจากับต่างประเทศเนี่ยเขาระหว่างเอกชนเอกชนไม่เป็นไรถ้าพอไปถึงเจอรัฐเนี่ยเขาก็ถามหาว่ารัฐบาลคุณรู้เรื่องไหมแต่ถามว่าที่รัฐเจรจาเองมีอีกไหมไม่มีครับ
ครับ
มีเจรจาการเจรจาแต่ไม่เคยสำเร็จ
ครับ
นะฮะ
เราก็จะพบว่ามันมีรูปแบบ
อืม
ของการ ทำธุรกิจ
อืม
ประมงนอกน่านน้ำกับรัฐชายฝั่งอื่นนะ
ครับ
มีรูปแบบแบบไหนบ้างครับ
โอ้มีเยอะครับรูปแบบแรกที่ส่วนใหญ่จะทำกันก็คือว่า เราไปเจรจากับเอกชน
ร่วมค้าหรือยังไงครับ
ร่วมค้าบ้างร่วมลงทุนบ้างจอยเวนเจอร์ก็มีหรือว่าซื้อสัมปทานก็มี
ครับ
นะครับกับเอกชนแล้วก็เอกชนเขาไปเจรจากับรัฐถามว่าทำไมต้องเอกชนเขาเจรจากับรัฐเพราะว่าเนื่องจากประเทศส่วนใหญ่เนี่ยเขามองว่าทรัพยากรประมงเป็นทรัพยากรของชาติ
ครับ
นะเมื่อเป็นทรัพยากรของชาติเนี่ยเขาก็อยากจะให้กับคนที่เป็นคนชาติของเขา
ครับ
นะเขาจะไม่ให้กับต่างประเทศยกเว้นบางประเทศที่ต้องการสตังค์
ครับ
นะต้องการเงินต้องการอะไรต่างๆเขาก็จะขายสัมปทานโดยตรงกับเอกชนต่างประเทศ
ครับ
เราเอกชนกับเอกชนและเอกชนของเขาก็ไปหารัฐ เพื่อจะได้รับสัมปทาน
ครับ อย่างนี้ก็เท่ากับว่า
นะ
รัฐชายฝั่งเหล่านั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่มีความสามารถในการทำการประมง
ครับส่วนใหญ่ทั้งนั้นนะครับไม่มี
เทียบเท่ากับเรา
นะแล้วก็เขาก็มีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ การ บังเรียกให้เราไปแบบ joint venture คือไปร่วมทุน
ครับ
ครับ
นะฮะโดยผ่านกระบวนการส่งเสริมการลงทุนมีคล้ายๆ BOI แบบเราบ้านเราเนี่ย
ครับ
นะฮะก็มีการทำ joint venture อย่างนั้นเหมือนกัน
ครับ
นะฮะแล้วก็บางประเทศก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลักเกณฑ์เนี่ยนะครับอย่างกรณีอย่างยกตัวอย่างอินโดนีเซียเนี่ย30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับเปลี่ยนรูปแบบมาเกือบทุกรูปแบบ
ครับ
นะฮะจนสุดท้ายลงตัวที่การนำเรือต่างชาติเนี่ยเข้าไปจดทะเบียนเป็นเรือท้องถิ่น
ครับ
นะฮะแล้วก็
อ่า ครับ
ไปรับสัมปทาน
ครับ
ในรูปของท้องถิ่นทั้งหมดตั้งแต่บริษัทท้องถิ่นเรือท้องถิ่นคนท้องถิ่น
ครับ
นะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ฟังดูแล้วเนี่ยนะครับ เรือประมงของไทยเองเนี่ย เราเข้าไปโดยการยอมรับของรัฐชายฝั่งนั้นๆอยู่แล้ว
ครับ
เข้าไปโดยมีข้อบังคับของรัฐชายฝั่งนั้นๆซึ่งเราก็ยอมรับในกฎเกณฑ์ของเขาอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ผิดมันจะมีปัญหานิดนึงครับก็คือว่าของเราเนี่ยคือต้องยอมรับว่าคนไทย เราไม่ชอบอ่านกฎหมาย
ครับ
นะฮะประเด็นพอไม่อ่านกฎหมายเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ากฎหมายเขาบังคับอะไรบ้าง
ครับ
นะฮะก็มีเฉพาะไอ้ที่บริษัทท้องถิ่นเนี่ยมาบอกเราว่าโอเคเขาห้ามทำอะไรบ้าง1 2 3
ครับ
ครับ
แต่ที่เหลือก็ไม่ได้บอก
ครับ
นะทั้งที่จริงไอ้ที่เหลือที่ว่าไม่ได้บอกมันมีส่วนสำคัญอยู่เยอะพอสมควร